เขาถามว่า substance ต่อไปนี้นะครับมีอะไรบ้างนะที่จะเป็นคอนลอยนะครับก็มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 มีทั้งหมด 6 อย่างนะครับอะไรบ้างที่จะเป็นคอนลอยนะครับ เริ่ม fresh milk ใช่ไหม เป็นคอลลอยไหม เป็นนมก็เป็นคอลลอยไงเป็นตัวที่ชอบถามบ่อยๆนะครับไซรัปก็คือน้ำเชื่อมน้ำเชื่อมจะมีลักษณะใสๆใช่ไหมกลุ่มของไซรัปเราจะถือว่าเป็นสารละลายเป็น solution นะครับเพราะไซรัปจะไม่ใช่คอลลอย coconut milk ในความหมายนี้หมายถึงน้ำกะทิ วัดน้ำกะทิก็เป็นคอลลอยแน่ๆ mud หมายถึงโคลนไอ้พวกตระกูลคนโคลนเนี่ยต้องเป็น suspension เพราะว่าทิ้งไว้สักพักก็จะมีการตกตะกอนแน่ๆ smoke ก็คือควันเพราะกลุ่มของควันต่างๆนั้นเราถือว่าเป็นคอลลอยนะครับอินสุดท้ายก็คือ pink gold ก็คือพวกตระกูลนาคกลุ่มของโลหะกลุ่มนี้เราถือว่าเป็นสารละลายนะครับเราถือว่าเป็นสารละลายไม่ใช่คอลลอยนะครับก็เป็น 1 2 3 แล้วก็คือทั้งหมดมี 3 อย่างด้วยกันก็คือนมสดน้ำกะทิแล้วก็ควันไฟนะครับพวกตระกูลควันทั้งหลาย